นะครับผมวันนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นผิดปกตินะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม SF เอ่อ Mobile นะ เป็นเกม แนวปี สองพันหก นะ ผ่านมาทั้งหมดประมาณ สิบหก ปีแล้วนะสำหรับเกมนี้ เออ เป็นเกมที่ โอ้โห เมื่อก่อนเนี่ย ในปีประมาณปี สองพันสอง เนี่ย ถือว่าดังในระดับนึงนะ ช่วงนี้ทำไมผมซื้อบ่อยเพราะว่าผมล้มจักรยานนะครับ เคยโดนอะไรก็ไม่ได้ ไปเราไปเริ่มเล่นกันเลย โอ้กดกดปิดกดปิด ไม่เคยเล่นนะเกมนี้ ก็มาเล่นครั้งแรกผมซื้อ เอ เค แล้วก็ตัวละครไป นี่มาแล้ว ถือ เอ เค ครับ เพราะว่าตอนแรกเรามาแล้วเราซื้อ เอ ปืนโคตรดีแต่ ปืนโคตรดีแต่ผมไม่เคยเล่นนะประเด็น ประเด็นก็คือผมไม่เคยเล่นนะเป็นเกมแนวปีสองพันหก ผมเห็นเขารีวิวกันใน YouTube นะ ผมปีนไปไหนแล้ว ปีนได้ด้วย เออสุดยอดว่ะ นี้ก็สามารถซุ่มสไนได้ คนก็ไม่เห็น ไม่เห็นนะไม่มีด้วย อะไรวะ เอ้า ดูอะไรอ่ะ กูได้ดูอะไร กูโดนบนนี้ วันนี้ เอ เค สี่เจ็ด มาแล้วจ้า นั่นไง ผม ผมเคยเล่นแต่เกมพวก ไม่เคยเล่นเกมนี้นะ ถ้าใครอยากลองเล่นดู แต่ถ้าใครว่าผมกากก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะผมก็ไม่เคยเล่น เกมนี้ใช้เน็ตนะ แกก็เหมือนอารมณ์เหมือน Free Fire นั่นแหละ ครับทำไมพวกมันมันดีจังนะ ปวงขี้ เอาเถอะ ใครเดินมาตรงนี้มีสิทธิ์บึ้ม เพิ่งหัดเล่นนะ ยังไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรอะ ตรงนี้ได้ อุ้ยโดนลูกซอง อุ้ยโดนสไนด้วย โอ้โห สไน วี เอส เอ เค เอ เค แพ้สไนซะงั้น โอ้โห เกมนี้ เกมนี้นี่ผมไม่เคยเล่นนะ อันนี้ระดับอยู่ประมาณอยู่ที่ ถ้าผมให้สิบนะผมให้เก้าเลย เก้าเต็มสิบ โอ้โห มันดีมาก โดยเฉพาะปืน เอ เค เนี่ย ผมชอบดีดๆนะ แต่มันก็ไม่ถือว่าไม่ดีดมาก ไม่ดีดมากเลย ปุ้งปุ้งปุ้งขึ้นฟ้า แต่พับจีอันนั้นนะดิ พับจีดีดแน่ เอ เค ถ้าในชีวิตจริงอะมันโคตรดีดเลยนะ ผมบอกอะไรไว้ให้ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ทั้งหมดประมาณหมื่นกว่า ใช่ ไม่ เอ๊ะ ผมเมื่อก่อนเนี่ยมีแสน ในเกมนะ ไม่เคยเล่น ผมลองโหลดมาเล่นดูปรากฏว่าเงินเนี่ยมันมาเป็นแสนเป็น โอ้โห เงินไอ้บ้าเงิน ไม่ได้สักคิวหนึ่ง ตุยด้วย เป็นไง ของจริงในมิกกู โอ้ย ไม่ ไม่ ไม่ค่อยได้คิวเลย มันเก้าแล้ว โอ้ย หาลาบ เรายังไม่ได้สักคิว โอ้โห เริ่มมาแล้วประตูมาเลย เดี๋ยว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  ขอก่อน อื้อหือ แม่งไม่ได้เฉย มีคนสงสัยว่าหลอดเลือดตรงไหนครับ ตรงข้างล่างหลอดเขียวยาวๆอะ โอ๊ยโอ๊ยไอ้เหี้ยโดนสไนร้อย เฮ้ย เฮ้ย สไนเกมนี้มันยิงเลยนะไม่ต้องสโคปกล้องเลยก็ได้นะ มันเก่งนะคนเนี้ย อันนี้ของ ลอง อ้าว ได้หนึ่งคน เขาได้แทนสิบเอ็ดและผมหนึ่งเอง เขาเซียนสไน โอ้ มึงดูสไนที่เขายิงดิ โคตรแม่นน่ะ แม่นขนาดนั้นเลย อ้าว เออยี่สิบคิวกู ตอนนี้ผมว่าผมแพ้แน่เลย มือใหม่ไง เกมนี้มันผลิตตั้งแต่ปี สองพันสอง นะ ถ้าว่าเอฟเฟกต์ในปี สองพันสอง ก็เราก็ไม่ได้เอาอะไรมันมาก แต่ผมชอบ ผมไม่ได้เป็นชอบคนที่ชอบเกมเก่าๆด้วยไง ว่ามันดูมีสไตล์ดี เดี๋ยวขึ้นไปต้องพร้อมแล้วนะ พร้อม มา ปัง ปัง โอ้ย โดนสไนส่วนนัดเดียว อ้าว อันนั้นโดนอะไรอะ สไนตัวเองเหรอ ดีดเข้าหน้าเลย ปัง นัดเดียวไปเลย รอมาแบบ อะไรของมันวะ พ่อมันยังตกใจเลย ถามจริง โอ้โห มึงเริ่มแต่สไนเลย มึงโหดเลยดิ เกมแนวเนี้ยที่ผมถนัดที่สุดก็ Call of Duty Mobile อันนี้เกมนี้นะผมส่วนตัวคือผมโคตรถนัดเลยนะ อันนี้แค่มารีวิวเกมนะ ถ้าใครอยากโหลดจริงก็มันหาโหลดใน Google Play Store ได้นะ อ้าวมันมาแล้ว อุ้ยทำไมมันยิงไม่โดนเลยวะ ว่าปืนมันดีดเกิน แสดงว่าปืนมันดีดแน่เลย ใช่ไหมแต่เราก็ชอบเลยแหละ เกมเนี้ย ชอบอยู่ประมาณนึงเลยแหละ โอ้โหเนี่ยโคตรเนียนอ่ะ อืม เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้ด้วยว่ะ เออ เทคนิค กูจำได้เลย ไม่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  อืม ทนายโดนเหมือนเดิม สัตว์ป่าน้ำมันมายี่สิบคิวแล้ว นั่นไงสัตว์ที่ใช้ทนายยิงกูก็ โอ้โห กูตุยอีกแล้ว มันสิบเก้าแล้ว เรามันเรายังไม่เรายังไม่สี่เลย อ้าว จบเกม ตัวอันดับสามครับ ก็คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครชอบก็อย่าลืมไปโหลดในทาง Google Play Store นะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบาย